ยุพินมาเนี่ย
วันนี้พี่สวยหรือยัง
จัดการเลยนะรู้เปล่า
เดี๋ยวก่อนนะ
ทำไม
สรุปนี่ฉันเหรอพี่ที่มาหาพี่สมพรเนี่ย
ยุพินไง
ดูแต่งตัวสิเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยออกนอกบ้านมันธรรมดาเผื่อผู้ชายแถวนี้เขาจะจิกไปบ้างอ่ะ
สวยยังอะพี่
สวยแล้วน้องสาวของพี่นี่สวยในสายตาพี่เสมอ
จริงเหรอถ้างั้น
เดี๋ยวพี่มาเรื่อง
เงียบๆนะพี่อย่าเพิ่งเงียบ
เอ้าทำไมอ่ะ
ฉันจะเซอร์ไพรส์ไงพี่
เซอร์ไพรส์เหรอ
เซอร์ไพรส์
เอ้า ขอโทษทีความรู้ต่ำ
เดี๋ยวฉันแอบเข้าไปเลยนะเบาๆนะพี่
ย่องเข้าไปเบาๆเหมือนตีน
นี่
เบาๆนะแม่นะ
แมว
เกรงกลัวจังเลยวันนี้นะกลัวยุพินจะมาหาถ้าหากยุพินมาหาเนี่ยช่วยดูแลฉันด้วยรู้หรือเปล่า
จับตัว
เอ้า ยุพิน
ตายแล้วจ้า
พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลยตายยากจริงๆนะเนี่ย
แสดงว่าคงจะคิดถึงยุพินอยู่
เออ
นั่นน่ะสิ
นี่ ยุพินเข้ามาได้ยังไงเนี่ยประตูบ้านพี่ไม่ได้ล็อกเหรอ
พี่ไม่ได้ล็อกนะสิ พี่จ๋าวันเนี้ยที่พี่มาหาพี่อ่ะอยู่พี่มีเรื่องจะปรึกษาหน่อยอ่ะ
พี่เรื่องจะปรึกษาพี่
ใช่จ้ะ
เรื่องอะไรเหรอ
เจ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 มาหาเขาเร็ว
คือ ยุพินอยากให้พี่อ่ะดูให้ฉันหน่อยว่ายุพินอ่ะใหญ่อะยังวะพี่
โอ้โห ไอ้ไอ้ที่บอกว่าให้ดูว่าใหญ่เนี่ยมันตรงไหนล่ะจะได้บอกครู
คิดลึกนะเนี่ยฉันหมายถึงว่าตัวฉันน่ะใหญ่ยังอะพี่
ตัวในใหญ่แล้วแล้วทำไมอ่ะมีอะไรหรือเปล่า
คือแล้วฉันพอจะมีผัวได้ยังอะพี่
ตามรัดหูฉัน
ไอ้เรื่องมีผัวเนี่ย มันก็มีได้แล้วล่ะอายุเท่าไหร่แล้วล่ะ
จริงเหรอ อายุสิบเจ็ดแล้วจ้ะ
อายุสิบเจ็ดแล้วเหรอ
จ้ะ
ถ้าอายุสิบเจ็ดเนี่ยผู้หญิงแถวบ้านพี่มีผัวไปแล้วห้าคนแล้วนี่ยังไม่มีอีกเลย ทำไมจ๊ะ
คือ ฉันน่ะแอบชอบผู้ชายอยู่คนนึงอะพี่แต่
แอบชอบผู้ชายเหรอ
ฉันเป็นผู้หญิงไงฉันไม่กล้าบอกเขาอะ
อ๋อแอบชอบผู้ชายอยู่คนหนึ่งแต่ไม่กล้าบอกเขานี่ ยุพินพี่จะบอกอะไรให้สมัยนี้คนเราเนี่ยมันตายง่ายรักใครชอบใครเนี่ยก็บอกเขาไปเลยตรงๆว่าแต่ว่าไอ้ผู้ชายที่เจ้าว่าเนี่ย
เลยยุพิน
เป็นผู้ชายแถวนี้หรือเปล่าถ้าหากเขาเป็นผู้ชายแถวนี้บอกพี่ได้นะเดี๋ยวพี่จะไปติดต่อให้
จริงเหรอ
จริงจ้า
ก็วันเนี้ยเขาใส่ชุดสีเดียวกับฉันด้วยแหละ
ใส่ชุดสีเดียวกันด้วยเหรอ
จ้า
ใครกันนะพี่ไม่เห็นเห็นเลย
อ่ะ เอางี้เดี๋ยวฉันชี้ให้พี่ดูก็แล้วกัน
ชี้ก็ได้
เดี๋ยวนะเขาเดินมานู่นแล้วพี่นั่นน่ะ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 
ไหน
ร้านร้าน
นั่นน่ะ
ร้านลูกชิ้นเหรอ
นั่นน่ะนั่นน่ะตรงเนี้ย
อะไรนะเดี๋ยวลองชี้ใหม่อีกรอบนึง
โอ้พี่
พี่ พี่งงอะ
เอาใหม่นะ
เข้าใจยากจริงๆเลย
หันเริ่มตั้งแต่ตะขวดน่ะไม่ใช่
ไหน ร้าน
ตะขวด
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าชี้เลย
ร้านน้ำ
นู่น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 เดินมานู่นแล้วนู่นนู่นมานี่แล้ว
ร้านปลาโป่ง เอาร้าน
คนเนี้ย
คืออะไรอ่ะงง
เอางี้ไม่อ้อมค้อมแล้วกันเนาะคือฉันยุพินน่ะรักพี่อยากได้พี่เป็นผัวฉันน่ะ
ไม่
อยากได้เจเจเป็นผัวเหมือนกันนะ
ยุพินไอ้เรื่องความรักเนี่ยมันห้ามกันไม่ได้หรอกนะพี่รู้พี่เข้าใจ
ใช่
แต่พี่อยากจะบอกอะไรเจ้าไว้อย่าง หัวใจของพี่สี่ห้องเนี่ย
จับมือด้วยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
จับมือฉันไงฉันเขิน
ถ้าจับอย่างอื่นล่ะ
ทะลึ่ง
นี่พี่จะบอกอะไรให้ ไอ้เรื่องความรักเนี่ยห้ามกันไม่ได้ เจ้ารักพี่มันก็ไม่แปลกเพราะว่าเราสองคนเนี่ยเติบโตกันมาตั้งแต่เด็ก ความรักที่พี่มีให้มีให้ในฐานะพี่ชายเท่านั้น ส่วนชู้สาวเนี่ยพี่คงให้เจ้าไม่ได้จริงๆฟังเอาไว้ให้ดี ไม่ว่าจะวันนี้หรือวันหน้าชาตินี้หรือชาติหน้าพี่ก็จะไม่มีวันรักเจ้าแบบชู้สาวเด็ดขาด กลับไปได้แล้ว
เจอปุ๊บถูกใจปั๊บก็เลยขยับเข้าไปให้
ฉันยอมยุพิน
โอ้โห
เลย
แรงนะ
ใจรักกระโดดงับก็เขา
ไม่ได้เล่นนานแล้วสิ
จับใจฉันเป็น
จะมาทำตัวแบบนี้เลย
ไม่ยอมก็บ้าแล้วเจอที่ตาเจ๊ปล่อยไม่ได้ตามเลย
ยุพิน มาทำคนสนุกก็เห็นจะเห็น
ร้อง
อะไรอ่ะ
ไม่ได้ที่นักอารมณ์ดีเลย
มาจูบเขาทำไมเนี่ยฮะ
เป็นน้องพี่ฉัน
นะ กลับไปเดี๋ยวนี้นะ
ปีก็มันรู้จังเลย ใครและก็ไม่
ทำไมอ่ะ
จับตัวแล้วก็ปล่อยไม่ได้ตามเลย
หยุดเดี๋ยวนี้นะยุพิน
เธอชวน
พี่ว่ามันไม่เหมาะไม่ควร
จังหวะเพลง จังเลย
ดูทำเข้าผู้หญิงสมัยเนี่ยไม่ทำกันแบบนี้หรอกนะอายคนก็บ้างไหมคนเยอะไปหมดเลยเนี่ยฮะ
เขาก็หอมแก้มปัดฉันที่ ก็ปล่อยไม่ได้ตามเลย
กลับไปดีกว่ายุพิน
ไม่ยอมเขา
พี่ไม่ชอบไง
ใจ
อย่ามาทำแบบนี้เลยพี่ไม่ชอบไง หยุดเรียว ไม่จริงไม่หยุด ไม่หยุดใช่ไหม
ไป
หยุดตรงนี้แล้วก็กลับไปซะ
ไปเลย
หุ่นก็ดี
ถาม
ตัวเลิกกับเขาไปเลย
หน่อยนะพี่ สมพร
ถามอะไรอ่ะ
ใหญ่ถึงทำแสนงอนงงวย
รับรางวัลด้วยครับ
ก็เป็นเนื้อนุ่น
เหรอ คุยกันก่อน
อ๋อ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ รางวัลน้ำใจมอบให้กับน้อง เจนจิรานะครับ
เราสามคนใช้ตังค์เป็นค่ะ
อะไรนะ
เราสามคนใช้ตังค์เป็น
นี่หัดดูแลให้ดีบ้างสิ
ทำไมอ่ะ
มาทำตัวแบบนี้เนี่ยเหมือนกันหรือเปล่า
แน่นอนเป็นพี่น้องกันก็ต้องมีนิสัยเหมือนกัน
อ่ะลองต่อได้แล้ว
ทำไม รูปร่างก็สวยดีนะ
มองอะไรเนี่ย
ทำไม
ถาม หน่อยนะพี่
ทำไม
สมพรใหญ่ที่ทำแสนงานงงงวย
บอกแม่เนื้อนวล
ทำไมเหรอ
บุญไม่อำนวยอย่ามาใช้ ความสวยเสียสี
ผู้ชายอะไร
ทำไม
ยุพินแปลกใจจังเลยเอ๊ะหรือพี่เป็นกระเทยพันธุ์แท้
ยุพิน
ใช่หรือเปล่าเนี่ย
จะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
พูดไม่ถูกด้วย พี่จะบอกให้รู้ ไอ้พี่จะเป็นไม่เป็นไม่รู้หรอกแต่ถ้าหากว่าโดนเข้าไปแล้วเนี่ยหาทางกลับชลบุรีไม่ถูกเลยพี่บอกให้
ตายแล้ว อยากจะลองซะแล้วสิ
โอ้โห
น้องฉันกัดจริงๆเลย
เดี๋ยวกัด บอก เดี๋ยวจะกัดให้ดับเลย ยุพินจงหยุด พูดต่อแย่ไม่เล่นด้วยแน่ๆเธอนี้
ชาติพี่ทดสอบถ้าชอบความสาว
อะไรอ่ะ
ขนลุกไปทั้งตัวเลย งั้นกลับไป นอนเฝ้า ฝันฝี ยุพินปล่อยดีกว่าเชื่อไหม พี่บอกให้ปล่อยไง
ผลักก้านคอยุพิน หน้าไปกระแทกกับ